เราจะไปดูวิธีการใส่ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีกันค่ะ ลำดับที่ 1 ก่อนใช้ถุงยางอนามัย ตรวจดูเครื่องหมายอย.และวันหมดอายุบนฉลากผลิตภัณฑ์ ลำดับที่ 2 การฉีกซองถุงยางอนามัย ให้ดันถุงยางอนามัยไปด้านใดด้านหนึ่ง และฉีกซองลงมา โดยห้ามใช้ปากหรือของมีคม ดันถุงยางอนามัยออกมาจากซอง ลำดับที่ 3 ก่อนสวมถุงยางอนามัยให้สังเกตว่าถูกด้านหรือไม่ โดยใช้นิ้วชี้ดันถุงยางอนามัยออกมาให้ถูกด้าน โดยวงขอบถุงยางอนามัยต้องอยู่ด้านนอก หากม้วนลงผิดด้านอย่าพยายามพลิกเพื่อใส่ใหม่ ให้เปลี่ยนถุงยางอนามัยทันที ลำดับที่ 4 ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้บีบที่ปลายกระบอกของถุงยางอนามัย วางถุงยางอนามัยให้ครอบส่วนปลายของอวัยวะเพศ จากนั้นรูดถุงยางอนามัยลงมาจนสุดโคนของอวัยวะเพศ และไม่ให้มีอากาศอยู่ในถุงยางอนามัย ลำดับที่ 5 การถอดถุงยางอนามัย ใช้กระดาษทิชชู่ห่อและรูดถุงยางอนามัย ทิ้งลงถังขยะให้เรียบร้อย วิธีการตรวจว่าถุงยางอนามัยรั่วหรือไม่ โดยเอาถุงยางอนามัยไปเติมน้ำดู และดูว่ามีจุดรั่วซึมหรือไม่
จบกันไปแล้วนะคะ วิธีการใส่ถุงยางอนามัยที่ถูกต้อง ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ